สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมาลูกค้าครับพอดี พอดีมีลูกค้า เขา เขาไลน์มานะบอกอยากซื้อกำไลเงินพี่ปลาอันนี้เป็นกำไลเงินนะ เอ่อถ้าไม่ชุบอ่ะมันจะอยู่ที่สองพันห้านะถ้าไม่ชุบอ่ะนะ ถ้าไม่ชุบอาจจะอยู่ที่สองพันห้าลูกค้า แต่บะเผอิญ พี่ปลาเอาไปชุบผ้าไหมไงลูกค้าเป็นงานเงินแท้ชุบผ้าไหมหนานะลูกค้าเนาะหนา หนานะลูกค้านะ อันนี้อันนี้ พี่ปาเอาไปชุบผ้าไหมแล้วนะ ทีนี้พี่ปาขายอยู่สามพันห้าวันนี้พี่ปาวันวันเดียวนะเพราะว่า มีลูกค้า request มาว่าอยากได้กำไลเงินแต่ของพี่ปากำไลเงินแต่เอาไปชุบทองร้อยหนาห้าใหม่นะ ล้างไปล้างมาสีก็ซีดจางนิดหนึ่งนะอ่ะให้สองพันห้าค่ะ สองพันห้านะคะมีมีสองวงแล้วรุ่นนี้รุ่นนี้มีสองวงนะคะข้อมือเล็กกับข้อมือใหญ่อันนี้ข้อมือสิบหก ลูกค้าก็มือสิบเจ็ดก็อันนี้นะ อันนี้พี่ปาให้เต็มที่สองพันห้านะ งานสวยค่ะลูกค้านี่ข้อมือใหญ่นี่ข้อมือเล็ก มีเล็กกับใหญ่นะ งานสวยนะราคาเนี้ยเน็ตสุดแล้วถึงลูกค้าไปซื้อไม่ชุบอะราคางานเงินสองพันห้าอันนี้เอามาชุบค่าชุบประมาณเกือบสองพันนะลูกค้าอันนี้พี่ปาขายสามพันห้า สามพันห้าไม่ขายขายสองพันห้าพอนะมีสองวงนะอ่ะใครอยากได้ เออถ้าเราไปซื้อทองอันนี้ประมาณสองบาทสองบาทก็ประมาณแสนนึงค่ะลูกค้าจริงๆเหมือนทองเลยนะ เออ แล้วก็ รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่สองพันห้า พี่ปาขายอยู่พันห้าตอนนี้ให้อันนี้งานเงินนะหนานะบัวนะรุ่นนี้มีกี่ชิ้นมีสามชิ้นนะ อันนี้พี่ปาเอามาลดเลยนะลูกค้า งานบัวสามชิ้นนะขายอยู่สองพันห้า อันนี้ให้ให้อยู่ที่อันนี้พี่ปาลดเลยนะลูกค้าจะซื้อสามวงก็ได้ ชุบทองร้อยหนาห้าไม้นะชุบทองร้อยให้พันสี่ห้าสิบ ชุบทองร้อยหนาห้าไม้นะให้พันสี่ห้าสิบนะมีสามวงนะปกติขายอยู่สองพันห้าไม่เชื่อถามพี่ เดี๋ยวนะ ถามพี่เขาพี่เขาซื้อชิ้นหนึ่งสองพันห้าเลยอันนี้พี่ปาให้พันสี่ห้าสิบอันนี้แบบหนานะ แบบหนานะลูกค้า พี่ปาขายอยู่อยู่แบบหนาพี่ปาขายอยู่สองพันห้าอันนี้พี่ปาให้พันสี่ห้าสิบมีสามวงนะหมดก็คือหมดนะไม่มีนะหมดก็คือหมดนะ หมดก็คือหมดนะอันนี้งานเงินนะลูกค้าให้พันสี่ห้าสิบชุบทองร้อยหนาห้าไม้เรียบร้อยแล้วรุ่นนี้พี่ปาไปล้างสีก็ไม่ซีดจางเห็นไหมอันเนี้ยไปล้างแล้วสีไม่ซีดจางเลยรุ่นนี้เนี่ยอันนี้สองพันห้าอันนี้พันสี่ห้าสิบลูกค้าเหมาไปเลยสามวงอันนี้พี่ปางานมีเยอะ ถ้าเราไปซื้อทองอันนี้บาทหนึ่งก็ประมาณห้าหมื่นอันนี้เอาไปพันสี่ห้าสิบพอ หมดก็คือหมดนะคะ อ่ะ แล้วก็รุ่นนี้รุ่นนี้สีซีดจางหน่อยอ่ามีลูกค้าทักมา อ่าเป็นบัวนะรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่พันหกหรือพันสี่นี่แหละวันนี้พี่ปาให้แปดร้อยห้าสิบ อันนี้งานเงินแล้วก็ไปชุบทองร้อยค่าชุบก็ไม่ได้แล้วลูกค้าอันนี้เอามาลดให้เพราะลดก็คือหมดก็คือหมดนะอ่ะ นะอ่า ลดหมดก็คือหมดนะอันนี้ให้แปดร้อยห้าสิบนะเอาชิ้นไหนก็บอก ชุบแล้วล้างไปล้างมาสีก็ซีดจางแต่ว่างานเงินแท้เลยลูกค้าเงินแท้เงินแท้พี่ปารับประกันว่าเป็นงานเงินงานเงินโบราณ เอ่องานเงินโบราณอันนี้เหลือ สิบสี่เค ละอันนี้เหลือประมาณ สิบแปดเค เอ๊ะนี่เหลือประมาณ สิบสี่เค ละจาก ยี่สิบสี่เค ล้างไปล้างมานะ อันนี้ให้แปดร้อยห้าสิบพอพอดีลูกค้าทักมาก็ขอบคุณลูกค้าที่ทักมาพี่ปาก็เลยอยาก ลูกค้าบอกว่าอยากได้ราคาย่อมเยาคุณปลาราคาสักเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ให้แปดร้อยห้าสิบนะคะเอ่อมีห้าวงนะคะหมดก็คือหมดนะคะอ่า อันนี้คือลูกค้าคะลูกค้าต้นทุนเนี่ยค่าชุบค่าอะไรก็พันกว่าอันนี้ให้แปดร้อยห้าสิบอันนี้เอามาลดโละ แต่ลูกค้าอันเนี้ย มันเป็นงานทองทองแดงนะ ทองแดงนะ แล้วพี่ปาไปชุบทองร้อยหนาห้าใหม่นะอย่างนี้เลยเกี้ยงเกี้ยงอย่างนี้เลยนะ ทองแดงก็ใส่ดีนะลูกค้าแล้วชุบทองร้อยหนาห้าไม้กันโควิดเขาบอกทองแดงนะเอออันนี้หกร้อยห้าสิบพออันนี้ชุบทองร้อยหนาห้าไม้ละ พี่ปาแบบชอบชุบขำไงเงินเหลือเยอะเงินเหลือเยอะเลยไปชุบไงบ่ดีใช้นี่ค่าชุบหมดละ ไปกู้หนี้ยืมสินมา ล้างหนี้หมดสามสี่แสน นะคะอันนี้ก็คือขาย ขายเพื่อแบบเอาตังไปใช้หนี้ เข้าใจนะใช้หนี้ใช้หนี้แบงค์ละเออเพราะว่านี่นี่ที่ค่าของคือหมดแล้วไงอืมอันนี้หกร้อยห้าสิบต่อไปอันนี้เป็นงาน เงินนะลูกค้างานเงิน เป็นใบซีแฉกโฟลีฟนะงานเงินนะ เอ่อลูกค้างานเงินอันนี้หกร้อยห้าสิบนะอันนี้ไม่ได้ชุบเพิ่มนะลูกค้าไม่ได้ชุบเพิ่มงานหกร้อยห้าสิบบาทงานเงินนะ นี่งานเงินนะลูกค้าเดี๋ยวดูก่อนงานเงินเขาจะพิมพ์เก้าสองห้านะ เอ่อแต่อันนี้เป็นเงินโบราณนะของของของประเทศไทยเลยเงินโบราณ เป็นบัว นะ สวยลูกค้าจริงงานสวย แล้วก็พี่ปาเอาไอ้ตัวเนี้ยนี้เป็นคาซิโดนี่นะลูกค้า ไม่ใช่หยกนะอันนี้เป็นคาซิโดนี่นะคาซิโดนี่เป็นพวกตระกูลอาเกตอะค่ะ คาซิโดนี่อะค่ะ อ่ะคาซิลาคาซิโดนี่ แล้วมาใส่จุกเงินนะแล้วค่ะลูกค้าจุกเงินเป็นคาซิโดนี่ถ้าเป็น ถ้าเป็นหยกอะจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ คาซิโดนี่ให้ที่ อันนี้ไม่ได้กำไรนะลูกค้า ค่าจุกค่าอะไรก็ให้ที่ สามร้อยห้าสิบ นะ อันนี้ลองลองลงดูเป็นคาซิโดนี่นะลูกค้า คาซิโดนี่เนี่ยค่ะ คาซิโดนี่ค่ะ เป็นตระกูลอาเกตอะลูกค้า คาซิโดนี่เหมือนหยก เหมือนหยกขาวเลยนะ
คือเขาสุ่มยังไง
คาซิโดนี่ตระกูลอาเกตนะคะ อันนี้ให้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เก้าสองห้า พี่ปาทำจุกเองนะคะ อ่า ทำจุกเองนะคะ ลูกค้าไปใส่กับชก ห้าชก ชก ห้าเกลียว หกเกลียวได้ อันนี้พี่งาน งานเพิ่งลงนะคะ อ่ะ <laughs> งานเพิ่งลง กำลังจะเอาหยกขาวมาร้อยเป็นเนี่ย หยกขาวมาร้อยคอ ใส่ อันนี้ สามร้อยห้าสิบนะลูกค้านะ สามร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ นะจ๊ะ คาซิโดนี่นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเค ขอบคุณมากนะ หมดก็คือหมดนะคะ ลูกค้านี่ลด ลด ลดแลกแจกแถม ลด ลดแบบต้นทุนมาไม่ชุบนะ สองพันห้า พอชุบเสร็จ สามพันห้า สี่พันห้า ลดเหลือ สามพันห้า ลดเหลือ สองพันห้า หมดก็คือหมดนะคะ ขอบคุณนะคะ ยินดีรับใช้ สวัสดีค่ะ